กันดั้มหรือโมบิลสูทกันดั้มเป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่แสดงถึงความโหดร้ายของสงคราม โดยมีหุ่นยนต์ยักษ์เป็นจุดเด่น ซึ่งเนื้อหาที่คนแต่งต้องการจะสื่อ มันคือการเมืองภายในในเรื่องเสียมากกว่า สวัสดีครับ นี่คือรายการ gundam HISTORY หรือประวัติศาสตร์กันดั้ม มันเป็นรายการที่พูดถึงเบื้องหลังและประวัติศาสตร์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกันดั้ม ที่มาของโมบิลสูทกันดั้ม กันดั้มสร้างโดยคุณโยชิยุกิ โทมิโนะและบริษัทซันไลท์เขาเริ่มต้นแฟรนไชส์ด้วย Animation ที่มีชื่อว่าโมบิลสูทกันดั้มในวันที่ 7 เมษายน ปี 1979 และให้คำนิยามการ์ตูนประเภทนี้ว่า real robot หรือหุ่นยนต์จริงๆ มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับกันดั้มไปแล้วกว่า 50 เรื่อง ตลอดจนมังงะ นวนิยาย และวิดีโอเกม พร้อมด้วยกันพลาพลาสติกโมเดล ที่ขายดีเทน้ำเทท่า โมบิลสูทกันดั้มได้รับการพัฒนาโดยโทมิโนะและกลุ่มคนของซันไลอย่างคุณฮาจิเมะ ยาตาเตะ เดิมทีซีรีส์นี้จะใช้ชื่อเรื่องว่า Freedom Fighter Gunboy โดยหวังสร้างให้การ์ตูนเรื่องนี้เป็นตัวแทนของเสรีภาพ กันดั้มโดยส่วนใหญ่จะเป็นพาหนะที่มีสองขา และถูกควบคุมจากห้องนักบิน ที่เรียกว่า cockpit โดยมีคนขับเรียกว่า pilot โดยนักขับที่มีพลังจิตจะเรียกว่า New Type คนพวกนี้เป็นมนุษย์ขั้นสูงที่มีพันธุกรรมเปลี่ยนแปลงไป และมีประสิทธิภาพที่มากกว่าคนปกติ โดยเฉพาะตอนขับโมบิลสูทในอวกาศ ประเภทของกันดั้ม กันดั้มนั้นขึ้นชื่อเรื่องการ์ตูนที่มีภาคต่อเยอะอันดับต้นๆของโลกหรือของวงการญี่ปุ่น เพราะดำเนินเรื่องราวมาตั้งแต่โมบิลสูทกันดั้มในปี 1979 จนถึงปัจจุบันปี 2023 ก็ยังคงฉายอยู่ในซีรีส์โมบิลสูทกันดั้ม The Witch from Mercury ที่เป็นครั้งแรกที่นำตัวละครเอกกลายเป็นหญิงผิวเข้ม ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนสำหรับคำว่ากันดั้ม กันดั้มเป็นคำเรียกรวมๆการ์ตูนหุ่นยนต์ ที่หน้าตาคล้ายกันดั้ม ถึงบางภาคจะหน้าแปลกประหลาดก็เถอะ แต่ก็ยังเป็นกันดั้มอยู่ดี โดยหลักๆแล้วกันดั้มจะมีจักรวาลที่เป็นเรื่องราวต่อกันอยู่แค่ไม่กี่จักรวาล โดยจักรวาลนอกเหนือจากนั้นจะเล่าเป็นเอกเทศ ได้แก่ G Gundam Double O Gundam Seed Gundam และ Barbatos Gundam ส่วนจักรวาลหลักจะเรียกว่า Universal Century ที่เรียกย่อๆว่า UC ที่จะเน้นเนื้อหาไปที่การต่อสู้ระหว่างสหพันธ์และซีออนที่มีเนื้อหาการเมืองเป็นหลัก โดยเริ่มด้วยโมบิลสูทกันดั้มที่มีตัวเอกเป็นอามุโรเร ไบโนอา และชาอาสนาเบิล ตามด้วยโมบิลสูทกันดั้มเซตากันดั้มนำทีมโดยพระเอกคิดบวกอย่างคามิลวีดัน และควาโทบาจิน่า ต่อด้วยโมบิลสูทกันดั้มดับเบิลเซตานำทีมโดยจูโดอาจิตะ และไบโนอา ต่อไปนี้ผมอาจจะพูดเฉพาะเรื่องที่สำคัญ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ทุกเรื่องนะ หลังจากนั้นก็มีกันดั้มหลายต่อหลายภาค ซึ่งจุดเปลี่ยนจริงๆ มันคือภาค Mobile Fighter G Gundam ที่เป็นเรื่องราวการต่อสู้สุดขี้โม้ จะเป็นอย่างไงเมื่อประเทศแต่ละประเทศต้องส่งหุ่นยนต์มาต่อสู้กัน นำทีมโดยโดมอนคัตพระเอกที่ใช้มือเปล่าในการทำลายหุ่นยนต์กันดั้ม ภาคนี้จะมี Easter egg จากจักรวาล UC เยอะแยะมาก แต่เนื้อหาไม่เกี่ยวกันนะ ต่อมาก็เป็นกันดั้มวิงที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มเด็กก่อการร้ายที่ถูกส่งมายังโลก ให้สู้กับคนใหญ่คนโต โดยภาคนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับจักรวาล UC แต่จะอิงเนื้อหาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากจักรวาล UC ความดังของภาคนี้ก็คือตัวละครพระเอกสุดหยิ่งที่จ้องจะฆ่านางเอกตลอดเวลา และเป็นบอยแบนด์เรื่องแรกของกันดั้ม ต่อไปจะเป็นยุคขาลงของกันดั้มซึ่งไม่ค่อยถูกพูดถึงนัก อย่างเช่น After War Gundam X และ Turn A Gundam จนกระทั่งการมาถึงของ Gundam Seed และ Gundam Seed Destiny ที่ทำให้กระแสกันดั้มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และกลับมาพีคยิ่งขึ้นในยุคของ Double O Gundam ที่มีหุ่นยนต์ติดตลาดจนโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ หลังจากที่ห่างหายจากซีรีส์จักรวาล UC ไปสักพัก ซึ่งฉายครั้งล่าสุดก็คือซีรีส์ฉบับยาว V Gundam หรือ Victory Gundam ในปี 1993 ต่อมาในปี 2010 ซันไลก็ได้เข็น Mobile Suit Gundam UC ที่ย่อมาจาก Unicorn เป็นเรื่องราวที่เล่าในช่วงยุคปี UC 0090 ที่มีการเอ่ยถึงอามูโรเลและชาอาดับเบิลแถมยังมีไบโนอาปรากฏตัวอีกด้วย ต่อมาก็มาถึงยุคขายของเล่น ยุคย้อมแมวขายของ ได้แก่ซีรีส์ Gundam Build Fighter ในปี 2013 ตามด้วย Gundam Build Fighter Thai ในปี 2014 ก่อนที่จะเลิกย้อมแมวและมาโฟกัสเนื้อหาหลักมากกว่าการขายของในปี 2015 ได้แก่ Mobile Suit Gundam The Origin และ Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans รวมถึง Mobile Suit Gundam Thunderbolt ในปี 2018 ก็กลับมาย้อมแมวอีกครั้ง ในซีรีส์ Gundam Build Diver แต่กลับมาสานต่อจักรวาล UC ด้วย Mobile Suit Gundam Narrative ที่เล่าเรื่องราวต่อจาก Gundam Unicorn และก็ยังหน้าด้านสร้างภาคต่อซีรีส์ขายของอย่าง Gundam Build Diver Rewrite ในปี 2019 และในปี 2021 ก็สร้างเรื่องราวของลูกไบโนอาในเรื่อง Mobile Suit Gundam Hathaway และในปัจจุบัน Gundam with Mercury ที่ตอนนี้โซเชียลกำลังลุกเป็นไฟเลย ซึ่งเนื้อหาของกันดั้มก็มีประมาณนี้
ถ้าใครชอบเรื่องราวของกันดั้มก็กดไลค์และกดแชร์ และกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย